โทรศัพท์ได้มาแต่ไสบัดนี้ ได้โทรศัพท์เรียนนี่มาแต่ไสเอามาแต่ไส หืมไปลักของผู้ใดมา ยายคือบอกคือสอนอยู่ว่าจะไปลักของเพิ่นมา
พอประมาณ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกัน ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสิ่งที่ดีไหมลูก ดี นักเรียนเคยได้ยินคำว่า ได้ยินเพลงว่า ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหู เอาตัวไม่รอดพ้นไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้
ธรรมชาติให้ได้แค่มโนวิญญาณ แต่มโนธรรมเป็นเรื่องที่มนุษย์จะต้องสร้างขึ้นเอง คนที่มือสะอาดคือคนที่ซื่อสัตย์สุจริตและรู้จักพอ
นี่ซีใช่โทรศัพท์เธอหรือเปล่า
อุ้ยใช่ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะฉันกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย กลับบ้านดีๆนะ
ยาย มื้อนี้หมู่เอิ้นเห็นเงิน หมู่เอิ้นเก็บเงินได้ แล้วเขาก็เอาไปคืนเจ้าของของเขา
อืม เออ อันอีหล่าก็เฮ็ดเป็นคนรู้ผู้ดี แนวบ่แม่นของเรา สิ่งใดบ่แม่นของเราก็อย่าไปเอาไปได้ของเขา อีหล่าไปทางใดมาทางใดก็เป็น เราได้อิหยังก็บ่แม่นของเรา เราก็บ่อยากนั่นก็เอาไปคืนเจ้าของเขา เฮ็ดดีเขาก็ได้ดีแล้วเราเฮ็ดบ่ดีบ่ได้ดีเด้อ หล่าลืมกระเป๋าบ่
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสี
เออ มีอะไรอ่ะแก สี่ห้าวันแล้วเนี่ย ไม่มาเก็บสักที เนี่ย วันเนี้ย
จริงอ่ะ
เนี่ย คอยดูนะ ถ้าวันนี้ไม่มาเก็บนะ จะโทรไปด่าเลยจริงๆ
แกรีบโทรไปด่าเลยนะเว้ย ถ้าวันนี้ยังไม่มาเก็บอ่ะ หน้าที่ไม่รู้จักรับผิดชอบ เงินเดือนก็ได้ทุกเดือน ภาษีก็มาจากเราทั้งนั้นอ่ะ
บอลเรียกต่อมา ต่อ
มาอีกแล้วเหรอวะ มาพูดทุกที นี่จนจะจำคำพูดวิทยากรได้อยู่แล้ว แม้ขยะกูก็เก็บเป็น บ่ต้องมาสอนกูหรอก บอกเขาน่ะ เพิ่มที่ทิ้งขยะให้กูก่อนนะ แนวมันจะมีประโยชน์ เพิ่มคนเก็บขยะก็ได้ นี่แม่งเกลื่อนทุกที่ เต็มทุกถัง
การประชุมอิหยังอีกน้อบัดนี้น้อ ทำความสะออกสะอาดอิหยังอีกน้อบัดนี้น้อ รัฐบอกรัฐบาลออกมาหาสแตกเฮ็ดหยัง ประกาศหน้าเสาธงกูว่าห้องกูสิบ่ได้เข้าไปละ เสือกเป็นห้องกูอีหลี ดีแล้วล่ะบ่ได้เรียน
ก็จะนำเสนอให้ได้รับฟังเพื่อที่จะได้นำไปปฏิบัติ ให้ถูกต้องในฐานะที่เราเนี่ยเป็นเยาวชนของจังหวัดหนองคาย คือนโยบายรักสุขภาพครับ นโยบายด้านที่สาม รักสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี่คือสิ่งที่อยู่ใกล้ๆกับเรารอบตัว ดี ก็จะทำให้เราสดชื่นแจ่มใส มีสุขภาพกายสุขภาพจิตดี ซึ่งเป็นคำตอบที่
ไปถ่ายตาม
ห้ารอห้าคือการมีดังนี้
ช็อตที่อยากได้มันก็มีแค่นี้แต่กลัวจะสวนทางทำไมเขาต้องคู่กับไอ้ปอน
หนึ่ง หลัก น้องทุกคน ก็ต้องมีวินัยตนเอง ต้องทิ้งขยะให้ ทำให้จังหวัดหนองคาย เป็นจังหวัดที่น่าอยู่นะครับเป็นจังหวัดที่สวยงาม เป็นจังหวัดที่รัก บุคคลอื่น
ค่อยๆลุกออกค่อยๆลุกออกกระดาษทิ้งไว้บนโต๊ะโอเคซูมไปที่กระดาษซูมไปที่กระดาษ
กระดาษไหน ทันทัน
ถ่ายแพงขึ้นมาตามโต๊ะถ่ายแพงขึ้นมาตามโต๊ะ อ่าอย่างนั้นเลย โอเคโอเคเดี๋ยว
เข้ามาเลย
เออครับไม่เกี่ยวหรอกบ้านมา
เข้ามาไวเข้ามาไวเข้ามา
โอเคโอเคโอเคพอพอดูดิ
ตามตามตาม
กูรู้อยู่กูจะเดินเข้ากล้องให้มันเหมือน
โอเค ห้าสี่สามสองเริ่ม ข้ามถนน ข้ามเข้าซอยนะ แจ๊บเรียกแจ๊บ
แจ๊บแจ๊บ
จับเดินเลย
รถผ่านก็ไม่มีอะไรรถเลี้ยวรถเข้าก็เป็นธรรมชาติ
แล้วมันตรงนี้ใช่ไหม
แคนกล้องตามไหม
แค่แค่
พ่อไปซ้ำเก่าละพ่อไปเห็นเก่า อ๋อไปสงสารเขาเนี่ยเขาก็เมื่อยแล้วเขาไม่ได้เก็บอยู่คนเดียวแล้วเขาเก็บตัวหนองคาย
แจ๊บเหมือนเหมือนมองมองรถแจ๊บอยู่เฉยไม่ต้องข้าม มองรถเฉยแจ๊บเหมือนมองรถ กดซูมเลยก็ได้
เด็กโรงเรียน
พ่อสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับ
เฮ้ย แก วันนี้สอบเหรอ เฮ้ย จริงดิพวกยังไม่อ่านหนังสือเลยอ่ะ พวกแกอ่านกันหรือยัง
ยังเลยอ่ะ แล้วแกอ่ะ
เห็นยิ้มยิ้มแบบนี้นะเขามีตัวช่วย
เฮ้ยพลอย
เอาด้วย
นายทำอะไรแบบ
อันนี้อันนี้ นี่มานี้อันนี้
เฮ้ยเฮ็ดจังซีนบ่ดีเด้อ ไอ้บ้านนอก ถ้ามึงจะไม่เอานะ มึงก็อย่าไปบอกครู ถ้ามึงบอกครูนะมึงเจอกูหลังห้องน้ำแน่
ใจไหมเป็นนอกเฮ้ย เป็นนอกเป็นนอก
เซ็นน้ำตาเซ็นน้ำตา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนั่งค่ะ อ่าวันนี้เราจะสอบนะคะ เดี๋ยวจัดห้องสอบให้เรียบร้อย อย่าลืมนะคะ การสอบความซื่อสัตย์สำคัญที่สุดนะคะอาเชิญจัดโต๊ะลูก นักเรียนนะลูกในการสอบให้หนูอ่านคำชี้แจงให้เข้าใจสำคัญที่สุดคุณครูขอให้เรามีความซื่อสัตย์ครูไว้ใจนะลูกเดี๋ยวครูไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูมาต่างคนต่างสอบซื่อสัตย์นะลูกนะ
เหมือนกำแพง ถูกเขาปล่อยร้าง เหมือนคนสร้างมิได้ตั้งใจ ทิ้งให้เรา ทนเหงาอยู่เรื่อยไป ฝ่าพายุร้ายไปตามลำพัง
อ่าเป็นไงนักเรียนเสร็จหรือยังคะ หวังว่าทุกคนคงซื่อสัตย์นะคะ อ่าถ้างั้นเสร็จแล้วมาส่ง
แล้วจะไปยังไง ไม่อะไรวะ สิบเก้า เฮ้ยสิบเก้า
ดูดูดู
เฮ้ยทำไมเราได้น้อยกว่าเพื่อนเหรอ
เฮ้ยดูของมันดูของมัน
ใครวะ โหอีพวกไม่ลอกใช่ปะ
สิบ
สิบ ไปไหนแล้วอ่ะ
เลือกทางเดินที่คิด และหวัง หากแม้นต้องพัง
บอลบอลบอลครับ
ก็ยัง ยอม
ครับพ่อ
ปอนปอนมานี่ดิ พ่อไม่เคยสอนลูกให้เป็นคนขี้โกง ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ถ้าลูกสอบได้คะแนนน้อย พ่อตั้งใจทำพ่อยังภูมิใจกว่า เข้าใจไหม
สุดแต่ใจ จะไขว่คว้า สุดแต่ใจ จะไขว่คว้า สุดแต่ใจ จะไขว่คว้า สุดแต่ใจ จะไขว่ คว้า
นักเรียนคะเรามีการสอบไปแล้วครั้งหนึ่งบังเอิญว่าคุณครูนำข้อสอบวางไว้ที่โต๊ะแล้วมีคนมือดีไปขโมยเพราะฉะนั้นเพื่อความยุติธรรมคุณครูเลยออกข้อสอบใหม่และจะให้ทำการสอบกันใหม่เชิญจัดโต๊ะค่ะ
ไม่มีปี้ว่ะ ใช่ ทำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ก็เดาสิ ไม่ได้นี่
ที่เสร็จแล้วส่งครูได้เลยค่ะ ใครได้คะแนนเท่าไหร่จะติดให้ทราบ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
เอ้ยข้อสอบนี่ยากแต่ว่าให้
กูเฮ็ดบ่ได้เลยมึงเฮ็ดได้บ่
ยาก
แม่งแกโวแกว่าข้อสอบชุดนี้แม่งยากไหมวะ
ยากดิจะทำได้ปะ
โอ้ทำไม่ได้สักข้อเลย
เออกันทั้งห้องปะเนี่ย
ให้กูอ่านหนังสือหน่อยก็ไม่ได้ให้กูจดปี้หน่อยก็ไม่ได้
โอ้
ไงวะทำไมได้น้อยจังวะ
อุตส่าห์อุตส่าห์มีเลยนะกูขอโทษ
เพราะฉันยืนยันจะไปต่อ ฉันยังมีกำลังเพียงพอถึงล้มลงไปยังคงไม่ไป เพราะฝันของฉันคือคำตอบ ฝันของฉันกำลังจะบอกเรื่องนั้นจะเป็นความจริงอันยิ่งใหญ่ อยู่แสนไกลเท่าไรอดและทนก้าวไปกี่หมื่นพันลี้ กี่ปีแสงยิ่งสูงชันเท่าไรยิ่งลุกโชนข้างในอยากจะมองพื้นจากบนฟ้า ฉันรู้ตัวเองมาตลอด ฉันไม่รอให้ใครมาบอก ฉันเชื่อในทางที่ใจพาฉันไป
ไป
ฉันเห็นปลายทางที่รออยู่ รู้ตัวดีว่าทำอะไร ฉันพร้อมเดินทางไปตามความฝันต่อ เก็บเรี่ยวแรงที่
สวัสดีครับลุง
อ้าวสวัสดีนัทเข้ามาเข้ามามา เก่งนะเนี่ย มาถูกได้ไง
เฮ้ยพวกมึงวันนี้ลุงกูไม่ได้มารับอ่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ เฮ้ย ไปที่หนึ่งไปไหมไปไหม ใจป่ะเออนายพอไปรู้จักไหมว่าวิมานอ่ะวิมานนะวิมานเลยรู้จักป่ะรู้จักป่ะงั้นป่ะป่ะไปกันเถอะป่ะไปไปพาไป
Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay. I swear I'll behave. Let it rain over me.